ไปเล่นสวนสนุกลอยฟ้ากันครับ โอ้ เอาไม่หล่นพอดูอยู่ลูก โอ้ใบนี้ก็คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย โอ้ยทำไม เข้าไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ติดอะไรเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ ออกมาครับ สวัสดีครับ KartZiC TV ครับ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นสวนสนุกลอยฟ้านะครับ ที่ห้างอเวนิวครับ
Okay.
เล่นฟรีนะครับแต่ว่าต้องลงทะเบียนนะครับผมเล่นได้30 นาทีครับ นี่ครับข้างล่างโอ้โหดูครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ เสียวเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวดูข้างๆนะครับ นี่ครับ นี่ <laughs> โห บรรยากาศครับ <laughs> ดูคนกลัวครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้กันนะครับ
Okay.
ขึ้นไป โอ้ รอก่อนรอก่อน โอเค ไปเลย โอเคครับ ขึ้นได้ครับโอ้ไปเลย ทางที่ดีก็คือเราจะไม่มองข้างล่างนะครับเราจะไม่กลัว
Okay.
ถ้ามองข้างล่างนี่คือแบบโห เสียวมากนะครับ ไหนล่ะตอมล่ะอ๋อตอม อยู่นะระวังด้วยระวังชน โอ้มีสไลเดอร์ด้วย ลงรูลงรูโอ้ย ไปเลยไปเลยไปลงไปลงไป ลงรูไปเลยโอ้ต่อไปต่อไป ต่อไปเลย ตอมลงไป โอเคไปเลย ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
Okay.
โยกเยกครับ โอเคเดี๋ยวพ่อขึ้นไป ใครเสี่ยงลงมาเลย ไปหาติ๊กเกอร์หน่อย สงสาร ไปหาติ๊กเกอร์ขึ้นดิ อ๋ออันนี้ขึ้นนะ หมุนไปทางนู้นขึ้นนะ ขึ้น หาติ๊กเกอร์กัน นะครับข้างล่าง สองคนนี่อะไร ดูสองคนนี่ครับ ความพยายามครับ ติ๊กเกอร์เริ่มชินแล้วนะครับ เริ่มมาได้แล้วนะครับ <laughs> ติ๊กเกอร์ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย เดินมาเลย เดินมาไม่ต้องมองข้างล่างเดินมาเลย ดูติ๊กเกอร์ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ แม่นะครับกลัว ติ๊กไม่กลัวแล้ว เดี๋ยวมาลูกๆมาจะไปโซนไหนปะเดี๋ยวพ่อพาไปตรงนู้นตรงนู้นสนุกนะ ไปไหมนู่นไปตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวพ่อพาไปปะ มองข้างหน้ามองข้างหน้าไม่ต้องมองข้างล่าง ไม่ต้องมองข้างล่างไป ไปเดี๋ยวพ่อพาไปนู่นไปขึ้นสะพาน ไปเลยไปเลยเอาที่เกิดโอเคมองข้างบนลูก โอเคครับ เดี๋ยวพ่อขึ้นไปด้วยมันขึ้นยังไงเดี๋ยว ขึ้นได้ไหม อ้าวมองแต่ข้างบนลูกโอเค
Okay.
ไปจะขึ้นไปไหม มาขึ้นตรงนี้นี่ติ๊ก โอเค มาขึ้นนี่นี่ป่ะเดี๋ยวพอเขาขึ้นโอเค
พี่ก็จะไปที่นี่
กลับไปหาแม่กัน ไปเลย ตอนลงความหน้าลงนะลูก ตอนลงความหน้าลง ความหน้าความหน้า
มันเจ็บใจ
เหนื่อยมาก ลงก่อนเลยครับลงไหมลงไหมครับ ตอนแรกเด็กๆก็จะกลัวๆนะครับตอนนี้ ก็ไม่กลัวแล้วครับ ใช้เวลา30 นาที
Okay.
เราจะออกไปกันแล้วครับนี่ครับ ชั้นบนสุดเลยนะครับ3 ชั้นนะครับไม่น่ากลัว โอเคครับ ออกมาแล้ว มาแล้วครับ โอเค สนุกไหมครับเด็กๆ ทิกเกอร์หายกลัวยังลูก โอเคสวัสดีครับก่อน ครับ นี่ครับสวนสนุกที่เราเล่นนะครับ เมื่อกี้นะครับสูงสุดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ